ครับ
ครับผมกำนันรุ่งโรจน์กิติถาวรนะครับพร้อมผู้ใหญ่บ้านพร้อมสมาชิกอบต
ครับ
นะครับ ก็ จะประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากเมรุ วัดตาสีมุมเราเนี่ย
ครับ
สร้างมาประมาณตกห้าสิบปีแล้วห้าสิบกว่าปีแล้ว
ครับผม
ตอนเนี้ย ข้างในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทรุดโทรมไปมากเลย
ครับ
แต่ใช้ยังใช้ได้อยู่แต่ใช้ไม่ได้นาน
ครับ ครับ
แล้วโดยเฉพาะข้างล่างเนี่ยเสาข้างล่างก็ก่อนหมดไม่รู้จะทรุดพังไปเมื่อไหร่นะครับ
ครับผมครับผม
ก็ขอวิงวอนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วยกันร่วมบริจาคนะครับช่วยบริจาค คนละเล็กคนละน้อย
ครับ
มีน้อยทำบุญน้อยมีมากทำบุญมากก็ช่วยกันนะครับเพราะเนื่องจากตรงเนี้ยทุกคนจะต้องได้ใช้
มันซักอืม
จะช้าหรือเร็วก็ต้องได้ใช้ตรงนี้นะครับขอฝากนิดนึงเพราะว่าตอนนี้
ครับครับครับ
ทุนที่จะสร้างเมนสร้างเมนเก่าเนี่ยมาเป็นระบบน้ำมัน
ครับ
และก็ไฟฟ้า
ครับ
ทุนที่จะทำใหม่นี่ประมาณหนึ่งล้านหกแสน
อืม
ตอนนี้ทางวัดเราไม่มี เงินเลยนะครับไม่มีเลย
ครับผม
ก็วิงวอนจากผู้ใจบุญช่วยกันบริจาคนะครับ
ครับ
ก็มีหลายๆท่านที่มีช่วยกันบริจาคแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยผมบริจาคแสนหนึ่ง
ครับ
ผู้ใหญ่สุจิตก็ห้าหมื่น
ครับ
อบกธารากรนะครับ
ครับ
ก็สองหมื่นนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่ต้อมก็หมื่นหนึ่งนะครับหลายๆคนนะครับอีกหลายๆท่านที่ช่วยกันนะครับ
ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม
ตอนนี้รวบรวมได้ประมาณห้าหกแสนแล้วนะครับก็ยังขาดอีกประมาณ
อืม เป็นล้าน
ล้านกว่าๆนะครับล้านกว่าๆก็ขอฝากวิงวอนผู้ใจบุญนะช่วยกันนะครับช่วยกัน
<laughs> ครับ ครับผม
เพราะว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดไม่ทำไม่เปลี่ยนใหม่มันก็จะพังลงมานะครับ
ครับ ครับผมครับผม
ต้องขอฝากด้วยนะครับ
มาหลายปีเนี่ยห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ขอบ ห้าสิบกว่าปีแล้ว
อืม มันต้องซ่อมแล้วแหละ อืม
ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใจบุญทุกๆท่านไว้ล่วงหน้าเลยนะครับขอขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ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 
สวัสดีครับ
กำนันรุ่งโรจน์นะครับ <laughs> รอ